พี่น้องมาพบกับเมืองของพญาจักขิน สมบทบาทพญาจักขินคุณอาทิตย์ศรีวิไทยส่วนมเหสีสวมบทบาทโดยคุณติ๋มกุสุมามวลมูลกับนิทานเรื่องจำป่าสีต้นต่อได้เลยครับ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุ้มเจ้าน่ะลืมลายเดละนอง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบเติมยังจำได้แม่นบ่คาย โอ้ยบอกอีกเถื่อ เด้อน้องอายบ่ฮักทิ้งไปทางใด และขออยู่ในวงการล่องกล่อมแฟนทุกวันเมือง และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากมันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้น้อ โอ้ย ละนาง
เชิญเสด็จพี่ประทับเพคะ
ยืนดนบ่ได้เด้คันยืนดนนี่ความหวานกับเบาหวานกับความดันมันจะขึ้นเลยเด้
เบาหวานผู้ใดเนาะค่ะ
ผู้ขานี่แหล้วเด็ดแม่
จากจินคือน้ำข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีเพสีเคียงข้างคอยตุ่มให้นคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องห่อนมีหุ่งใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่สวรรค์สิบเกียง บ่เห็นอย่างคุ้งบัดแผ่บ่เหลือแนวสีสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมมากับเสียงของน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดน้อง
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเราทุกวันนี้บ่คือเก่าคือหลังเพคะ
แม่
และซ้ำละสายหนักกลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือพระธิดาน้อยปทุมมาลูกสาวของเรา เหตุจังใดลูกสาวของเราจึงจะปลอดภัยเพคะพระองค์
น้องหญิงเอ๋ยทำใจดีๆไว้
เพคะ
ก็มีวิธีแก้
แก้วิธีไหนเนาะพระองค์
ปทุมมาลูกหลาน
เพคะเสด็จพ่อ
อยากเข้ามาหาพ่อพี่เด้อ ปทุมมาลูกหลานจงฟังให้ดี
เพคะ
เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั้นเกิดละซ้ำละสายยิ่งนะเกิดคนละหงจริงใหญ่หลวง เดี๋ยวนี้มีหงใหญ่มาจากกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้ว พ่อเลยคิดว่าเสี่ยวลูกสาวของพ่อเนี่ยเขาไปเสี่ยงไว้นอกก่อน หนูมีความคิดเห็นเป็นประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างไรลูก
ปทุมมาขออยู่น้ำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมาเอ๋ย จงฟังพ่อให้เข้าใจลูกหลาน ถ้าลูกเข้าไปอยู่ในกอง ลูกมีอาจหลอดชีวิต ได้สืบหนอแทนแม่ต่อไป ส่วนพ่อกับแม่นั้นสิตายบ่เป็นหยังเข้าไปเสียนะลูกหลานเนาะ
ปทุมมา
น้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
ซอยไว้ลูกสาวจากปีในเรื่อง
ลูกหลาน เพคะเสด็จ ปทุมมาลูก ฟังความพ่อความแม่เด้อลูกหลานเนาะ เจ้าหูจักบ่ว่า บ้านเมืองของเราต่อไปนี้ งานที่ถ่วมฟ้าป่าก็จะเกิดกินดาว สนมเสนาก็จะตายกันเป็นเบื่อ
อืม
ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะตาย
ไป
ขอให้เจ้ามีชีวิตรอด ขอไปอยู่ในกองสนะลูกหลานเนาะเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะลูกเนาะ ปทุมมา ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมากับบ่ขาดพระทัยเพคะ เสด็จพี่เพคะ
อะไรเนาะ
ลูกยอมทำตามแล้วเพคะพระองค์
ดีสนมเสนามาทั้งหลาย
ภาพ
หลังจากนี้ไปพระเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวขายให้เรียบร้อยเพื่อว่าเขาไปเสร็จแล้วกองเข้าใจปะ
พระเจ้าค่ะ
แต่การเข้าไปอยู่ในกองนี่ต้องทรมานแน่นอนเลยสิหาวิธีแก้แนวใดกัน
เฮ็ดจังซี่พระเจ้าค่ะเขาต้องเฮ็ดกองหน่วยใหญ่ๆพระเจ้าค่ะแล้วก็เอาซิวเอาสวรรค์เอาขวนไปจ่อปองไว้พระเจ้าค่ะ
เอาเจ้าที่จ่อยนัง
โอ้มึงก็ได้เนาะ
ไม่อย่าง
แต่หาย้ำขี่ย้ำเหี่ยวขันบ่มีปองขี่ปองเหี่ยวมันก็เหม็นกุ้มกองตัว
คือบอกสายยางเนี่ยเอา
โอ้ยให้พระเหี่ยวใส่สายยางขี่ใส่สายยางเลย
แม่งบอก
เอาละเอาละยังพูดเถียงกันอยู่เลยซักซ่าอยู่ใหญ่เดี๋ยวหูสิมาก่อนได้ดิ
ครับ อืมแม่นพ่อ
มาฝากไปกันเถอะไหม
พระเจ้าค่ะไป เพราะฉะนั้นพวกเรารีบไปจัดเตรียมกองหน่วยบอกง่ายเลยพระเจ้าค่ะ
ฮัลโหลปะ
ไปเถอะเพคะพระองค์เดี๋ยวประทันเหตุการณ์นะเพคะ
ฮัลโหล
ฝากลงส่งตอนงานก่อนลำที อีกหนึ่งศิลปินของแฟนๆอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจให้หลานเด้อ ฝากไว้ด้วยความรักความเมตตานะครับ
ละอายเอ๋ย น้องมีฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเยาอ่านขนมมาหยอกกาย และยานตะวันปากหมอ นั้นมาลอ ให้หมด ตา พี่น้องคอยซอยกันจ้า ได้บ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลมโลก สาวที่บ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลม เกี่ยวผ้าคือมาโยกกาย สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และยานมาตัวหัวใจให้หลงคิดนำลอง เฮ้เฮ้ คือตัวน้องให้ลงขบานเน่ยันเป็นตังคือตัวน้องให้ลงขบานเน่ยันเป็นตังคือหาทางที่อัดไปให้ลองหลอกปองใจจังแม่นอายว่าไงเอาเหลือหาทางเพื่อหาให้มากไหลโจจะว่าอย่าสูนกายเด้อพี่โจจะว่าอย่าสูนกายเด้อพี่อากาศแบบนี้จักสิเอินว่าจังได้ อยากเอินอายว่าหลายใจได้บ่ดอายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแต่กลายหล่นสาสายอายแว คงฉันอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยเห็นจางจางอยู่หลายครั้งจังหานกาว่า ลมลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานประหาร ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายฮักแก้วฮักแหว ฮักตัวหรือว่าฮักแท้ในแน่จังไม่จริงที่ลงสู่ขี้ละหาใจไม่มันอย่าตัวจริงกันละหามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่เดีอาย